สำหรับใครที่ผ่านเข้ามาดูช่องผมผมฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ผมทีเถอะครับเอี้ยแม่งแบบแค่กดไลค์เองพี่กดเถอะผมขอ โอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กับในเกมหมาที่เรารักนะครับทุกคนตอนนี้เราก็จะมาทำการสุ่มแชทโลกเล่นกับผู้ชมทางบ้านนะทุกคนเราจะมาดูว่าเราจะเจอตี้ที่โหดและฮาสักแค่ไหนนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเลือกหากันเลยว่า โอเคครับตี้นี้ผมขอออกกันผมอยากเจอตี้ที่เขาเปิดไมค์คุยกับผมนะทุกคนโอเค
ป่ากับ ออฟ
เหมือนว่าตี้นี้เขาจะเปิดไมค์คุยกันนะครับผมจะขอเล่นกับตี้นี้แล้วกันแล้วผมก็จะขอตัวไป
นี่ก็ carry วะ
jungle นะทุกคนโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะเล่นกับตี้นี้นี่แหละ
ป่าเก่งเหรอ โอ้ย win rate น่ากลัวจังอะดูดิ71อะ 7,000ตาอุ๊ยเบอร์เกิน
Wow.
โอเคครับตอนนี้เขาเหมือนจะไม่เชื่อนะครับว่าเราอ่ะเป็น main ป่านะทุกคนเขาเห็นเราเล่นแต่ carry ไงแต่ผมเล่น carry เลื้อนๆไงทุกคน โอเคเดี๋ยวเราไปรอดูในเกมกันดีกว่านะครับทุกคนผมก็ ตอนนี้ผมเล่นได้ไม่ค่อยดีนะทุกคนพอดีจะเล่นรู้สึกแปลกๆเป็นเกมแรกของวันด้วยนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปรอดูในเกมกันเลยดีกว่า และตานี้ผมก็ได้หยิบเป็นนาคอสมาเพื่อที่จะมาเล่นกับทีมนี้นะทุกคนไม่รู้ว่าผมจะเล่นได้หรือเปล่านะทุกคนโอเค
เปิดโปรเลยนะนาคอส
เพื่อนก็บอกให้ผมเปิดโปรแล้ว โอเคแล้วเหมือนแก๊กเขาจะมาเดินวนๆดูแถวฟ้าผมนะผมจะ
pro player ไงเขาเป็น
ทำการเอาตัวมาบังไว้ก่อนนะทุกคนเพราะเพื่อนไม่ได้กันให้นะแล้วผมก็โดนดึงจริงๆด้วยทุกคนโอเคแต่ไม่เป็นไรนะทุกคนเรายังกลับมาฟาร์มได้อยู่
pro player ที่กันบัฟ
buff ฟ้าแล้วก็ตีตีไปนะทุกคนยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากครับทุกคนผมก็พยายามฟาร์มวน buff ปกตินะทุกคน
ค่อย
โอเคก็
ค่อยอยากให้กูเอ้ย
วนปกติวน timing เพื่อจะไป gank เลนล่างนะทุกคน
เฮ้ยเหยียบลงแล้วเหยียบลงแล้วเหยียบแล้ว ลองกูรอดไหม แล้ว ไอ้นี่โดน
และเหมือนว่าโจ๊กเกอร์เราจะทนพิษบาดแผลไม่ไหวและตายไปนะทุกคนโดนเอลสูกับอิลูเมียระยำสกรรมไปนะทุกคน
ให้เขาดิ
โอเคผมก็จะรีบฟาร์มนะทุกคนเพื่อที่จะได้รีบไปช่วยเลนล่างนะไปช่วยเพื่อน โอเคแล้วเหมือนไอ้แก๊กมันเหมือนจะมาอีกแล้วนะแต่รอบนี้เพื่อนผมประกัน
บอก
ช็อตนี้ผมได้เห็นเอลสูมันนั่งยืนซูมแอคโกอยู่ผมโดดไปปาดมันนะทุกคนแล้วก็ปาดแล้วก็ล้ามังกรมันมาได้นะทุกคนแล้วก็โดดออกมานะทุกคน โอเคผมเห็นมันยืนแอคแอคอะนี่ไงผมก็หลบกระสุนดิจิตอลไปหนึ่งที
รักยาว
และตรงนี้เหมือนจะมีไฟเกิดขึ้นแน่นอนครับตรงมังกรผมก็เลยเลือกที่จะเดินมาดูสักหน่อยแล้วก็เห็นเอลสูเขายืนนะทำไมก็ไม่รู้ผมก็เลยปาดสั่งสอนไปหนึ่งที
ไปดูแครี่ สี่นะ เออยอด โอ้
ชืบชาบชืบชาบแล้วก็ตายไปนะครับทุกคนโอเค
ไม่ทันนะพี่อ้อ
แล้วเหมือนว่าทีมเขาจะลงมากันเยอะเลยแล้วโตโร่เราตายด้วยผมว่าเราต้องถอยออกมาก่อนนะทุกคนแล้วผมก็เหมือนมูลาดมันพยายามจะเอา buff ฟ้าผมนะผมก็กดผนิตล้านมาได้ทันนะครับทุกคนแล้วผมก็ตีกระแตตีเต่าทองนะ
ฟ้ามีฟ้าเราฟ้า แครี่ระวังข้างล่างเด้อ มันน่าจะลงไปแล้วเพื่อน
ผมก็ได้ทำการตี Dark Slayer ต่อนะทุกคนเพื่อนร่วมทีมก็มาช่วยกันนะ
ล่างเยอะนะ
โอเคแล้วเหมือนว่าจะมีตัวมานะทุกคนแล้วโตโร่เราก็กระโดดโซนไว้นะ
เปิดสวิตช์
โอเคแล้วผมก็ถอยออกมาแล้วนะทุกคน ก็จะตัด creep กลางนะเพื่อที่เราจะได้รวยๆนะทุกคน
ตื่นไปแล้วป่ะ
และเหมือนว่าตรงนี้ตั๊กแตนมันจะพ่นพิษใส่ผมนะทุกคนผมก็เลยฟันแม่งเลยทุกคนฟันชื้อชาร์ปชื้อชาร์ปชื้อชาร์ปแล้วฆ่ามันมาได้ทุกคนแล้วโตโร่โดดเข้าไปต่อจังหวะนี้ผมก็งัดเข้าไปช่วยนะทุกคนแต่มันเป็นแก๊กนะทุกคนผมไม่สามารถเบิร์มันตายได้นะผมก็ต้องถอยออกมาเอา creep เลนกันนะทุกคน
กดมาเถอะ
โอเค
แต่
และเหมือนตรงนี้เพื่อนผมจะโดนดูดนะครับแต่ช่างมันครับอิลูเมียเดินมาตรงนี้ผมก็โดดใส่อิลูเมียไปก่อนแต่ผมโดน stun CC นะแม่งเด้งเป็นลูกโป่งไอ้เหี้ยถอยมาก่อนนะครับทุกคนมูล่ามาซ้อนแล้วมูล่า
กลับบ้านก่อนนะ
flicker ใส่ผมนะทุกคนผมก็ได้ทำการวิ่งหนีมูล่านะทุกคนแล้วเลเตอร์ก็มาวาง trap ช่วยนะ
โอ้กูสงสารเลนออฟ สนใจก็ก่อนนะออฟเว้ย ข้างล่างก็นัวว่ะ
และเหมือนตอนนี้ทีมเราก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบเข้ามาแล้วนะครับทุกคน
แจ็คลง
กลาง
ผมก็พยายาม
แจ็คลงลง
แก๊กอยู่แอล
จะหาตังค์นะ
แล้วเข้า
ขวา
ทุกคนเพื่อที่จะเอาตังค์ไปแล้วก็มีตังค์รวยๆไป ล้วงตัวอื่นนะทุกคนแต่ว่า
ปากกลางทีไว้ลงล่างแล้วพี่อ้อนะ
เอรันดอร์เขารวยมากเลยทุกคนเพราะเขามาย้ำ off lane เรานะทุกคนแล้วผมก็ไปบวกเลนล่างอยู่นะช็อตเมื่อกี้
ปากกลางผมอยู่
ก็เลยไม่ได้มาช่วยข้างบนแล้วป้อมบนเราก็แตกนะทุกคนแต่จังหวะนี้มูลาดมาอย่างนี้ผมก็ปาด
แก๊กดูดแล้ว
โอ้
ปาดโชว์ skill ไปหนึ่งทีแล้วก็โดนอิลูเมีย
แม่งฟิกดูดพี่อ้อ
stun นะทุกคน มันก็ warp เข้าทรายไปแล้วมัน warp กลับมาอีกผมก็เลยสั่งสอนโดยการงัดหน้าไปหนึ่งทีแล้วก็โดดออกมา
วิ่งแล้ว
เหมือนว่าเลนล่างเราเขาจะมี
แครี่ตี
fight กันอีกแล้วนะทุกคนผมก็
มังมังมังเร็วเร็วเร็ว
โอ้โหเพิ่งเคลียร์กลางเสร็จนะผมก็เลยไม่ได้ไปช่วยนะทุกคนแล้วเหมือนมูลาเขาจะลงมาเล่นข้างล่างนะ
มูหลาดมา
โอ้ยไม่ทัน
ผมก็พยายามจะไปนะแต่มูลามา warp กลับไปแล้วทุกคนผมก็เลยรีบตีแบบ
ตายเลย จากล่างเข้าอ่ะไอ
buff แดงก่อนนะทุกคน
นาคอส
ช็อตนี้ผมซูมดูแล้วเห็นเลือดเอลซูอยู่แค่นั้นแล้วเอลซูเขานั่งซูมอะไรตรงนี้แล้วผมก็จัดให้ไปหนึ่งชุดแล้วก็ปาดคอเอลซูตายไปอีกหนึ่งตัวนะครับทุกคน
ถ้าจากมันออกมาใหม่เนี่ยมันแดฟเร็วแดฟเก่ง
ปกติก็น่ารำคาญอยู่แล้วยังจะไปบัฟมันอีก
โอเคครับแล้วช็อตนี้เหมือน creep กลางนะครับผมก็พยายามจะเคลียร์ป้อมกลางแล้วมูลากับปาดเลือดผมเจ็บเหลือเกินนะครับแล้วแก๊กก็ได้ดูดไปผมก็เลยกลับมาฟาร์มเพื่อจะ
ดูมันเด็ก
ไปรันดอร์ไปล่างแล้วนะ
ดูดเลือดนะทุกคน โอเคเพราะว่าผมรับเลนกลางไม่ไหวแล้วผมก็รีบกลับมาฟาร์มนะเพื่อดูดเลือดที่
ตายใช่ตาย
แล้วก็จะได้เอาไปเล่นกับเพื่อนต่อนะทุกคน
กันหน่อยนะพี่อ้อเพื่อนฟาร์มอยู่
โอเคผมก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มแล้วเหมือนโตโร่เขาจะรับเลนกลางอยู่คนเดียวนะผมก็เลยจะรีบฟาร์มแล้วรีบจะไปช่วยเคลียร์นะทุกคน
เลื่อนโคตรว่าไม่ไหวเลย
โอเคครับผมก็เห็นอิลูเมียนึกว่ามันอยู่ตัวเดียวเห็นโตโร่งัดโดนสองผมก็เลยโดดเข้าไปแล้วปาด
นะเชอรี่ระวัง
ulti ปาดคอไปหนึ่งทีแล้วก็โดดออกมานะทุกคน โหผมเกือบตายอะดีนะยังรอด
อุ๊ย เดียวสวย
แต่ว่าเพื่อนเราเก็บแก๊กมาได้นะทุกคนถือว่าคุ้มค่านะสำหรับไฟนี้ โอเคได้อิลูเมียด้วย
ช่วยด้วย
ช็อตนี้ผมเห็นทีมเขาอยู่เลนกลางกันเยอะนะครับแล้วก็โจ๊กเกอร์เราตายด้วยแล้วก็โตโร่เรา
แดงเยอะว่ะ
low ผมเลยตัดสินใจมาแยกดันบนนะทุกคน เพื่อแลกกับป้อมกลางนะผมว่าถ้าผมไปช่วยกันก็ไม่น่าไหวอะทุกคนคือตอนนี้เกมแบบมันทีมเขามันนำเยอะมาก
โอ้โหโดนแล้ว
กลางกลาง
แต่อีลูเมียอยู่ตัวเดียวผมก็เลยสั่งเพื่อน attack ไปแล้วก็เก็บอิลูเมียคาบ้านมาได้นะทุกคนแล้วเราก็ตีป้อมได้ป้อมที่2เลยนะทุกคน ถือว่าคุ้มนะทุกคนแลกกับป้อมกลางไปป้อมหนึ่งนะ โอเคแล้วผมก็หนีแล้วมูล่ามันก็พยายามจะไล่ผมนะทุกคนผมก็พยายามจะจูกหนี
เชอรี่มาเดินด้วยกันเร็วเราไม่มีตัว damage ฆ่าให้ว่ะ
ดูมันไล่ผมดีทุกคน มันจะเอาผมจริงมันจะเอาผมจริงแล้วมันก็ปาดฆ่าผมตายไปนะครับทุกคนโอ้โหเกือบรอดอยู่แล้วไอ้มูล่าโอเคครับหลังจากที่ผมตายไปนานมากแล้วผมเกิดมาสภาพทีมผมก็กลายเป็นแบบนี้ไปแล้วครับทุกคน ดูป้อมแตกป้อมแหกไม่เหลืออะไรแล้วครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะอะไรอ่ะทุกคน ผมจะแพ้อีกแล้ว โอเคแต่ก็ไม่เป็นไรผมก็จะพยายามเคลียร์ค่อยๆเล่นไปนะทุกคนแต่ว่า ผมฝืนโชคชะตาไม่ได้จริงๆทุกคน
หรือว่าเป็นเปิดตา
ผมก็เลยปล่อยมันเป็นไปนะทุกคนก็พยายามมามันก็ผมจะไปแยกทำผมเจอเอรันดอร์ผมสู้มันไม่ได้ตอนนี้ตังเขา
มาฟ้ามาฟ้า
เวอร์วังมากอะทุกคน โอเคแล้วเหมือนข้าง
อยู่
เยอะ
บนจะมี
เยอะเลย
เลยว่ะ
ไฟนะผมก็จะรีบมาหาเพื่อนนะรอดูว่าเพื่อนจะไฟกันหรือเปล่าเพราะว่าเอรันดอร์อยู่
เยอะเลยอ่ะ
ได้แล้วเพื่อนได้แล้ว
ล่างด้วยแต่เหมือนว่าเขาจะไม่ไฟกันนะ โอเค และตอนนี้ผมก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้ว ก็เลยเดินรอวนรอโชคชะตานะแล้วเหมือนโตโร่จะโดนขี้ไป
เอาตายเลย
แล้วเรียบร้อยโตโร่ตายครับจังหวะนี้ทีมผมก็กลายเป็นไม่มีตัวยืนแล้ว ก็เลยลำบากหน่อยนะทุกคนแล้วแก๊กขี้ไปอีกตัวหนึ่งโอ้โหแบบนี้รอดยากครับทุกคน
ลุมกระหน่ำเลย
แต่กลายเป็นว่าชาลอตเป็นตัวที่ตายแทนนะทุกคนแล้วเอรันดอร์ก็เก็บโจ๊กเกอร์ไปอีกหนึ่งตัวหรือเปล่าโอเค นั่นแหละครับ ท้ายผมเหลือแค่ผมกับอเลเตอร์ที่ยืนกันบ้านอยู่
ตายแล้วเนี่ย
ผมก็เลยเข้าไปปาดแต่มันก็ไม่ตายอยู่ดีครับทุกคน ผมก็เลยท้อมากเลยทุกคนผมไม่รู้ว่าผมจะทำไงผมเลยเดินวนเล่นรอบบ้าน
เปิดก่อนนอนบอก
Your tower has been destroyed.
แล้วผมก็โดนขี้ครับแล้วก็โดนดูดแล้วสุดท้ายแล้วป้อมผมก็แตกครับทุกคน ไม่มีอะไรมากเลยโอเคกูแพ้